รอดสี่นาทีดีของเราอ่ะมา ตั้งใจแล้ว
ส่งพี่เอ็ดรอดคนเดียวเลยตะกี้
ไม่อยากตั้งใจ
กองของก่อนแล้ว กองของกันเลยดีกว่า
รอบนี้ รอบนี้มียานะข้างบน
สวย ผ้ายัน
เดี๋ยวเจมไปดูฟังผีให้
ปเลยเฮ้ยได้ทูบเหรอ
มีทูบ
ผีฮุก
ไปหาแทนไหน
โอเค อยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหม เกิดล่างเจมเปิดประตูบนหมดแล้วพิธีบน
ใช่ครับ ใช่ไปกลางแล้วข้างล่างเปิดหมดแล้ว
ที่พิธีบนฝั่งผีนะตรงข้ามเราอะ
รูเหลืองรูเหลือง
ติมระวังนะ
ฮะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
อันนี้ผีอะไรอ่ะ
ผีฮุก
ฮุกเหรอ
อืม
เฮ้ย
อยากเจอไม่ใช่เหรอจ๊ะ
มาดิจ้าจะเล่นทั้งคืนเลยมาดิ มาดิมาดิเว้ยอยู่ไหนวะอยากโดนดึงว่ะ เฮ้ยมาแล้ว อย่าเอ้ยมาเร็วจังวะ
บอกไปแล้ว
เขาใส่ทูบข้างบนแล้ว
มาดิ
เสร็จเรียบร้อย
เฮ้ย
สวย อ๋ออันนี้อันบนตรงข้ามเราเกิดใช่ปะ โอเค
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันไปตรงติดมันไปตรงติดตรงแท่นเลย
เปิดได้แล้วอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเรา เจน
มันอะเจนระวังเจน
อยู่กับเขา อยู่กับเขา เฮ้ย เฮ้ยมันดึงไปไหนอะ ฮัลโหล
เฮ้ยมึงกล้าวะ
อะไรเหรอเออดึงเขาได้ไงเหรอ
เดี๋ยวจัดให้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 
<laughs> อะไรวะ
โอ้
เดี๋ยวจัดให้วะ
หนีไป พี่เองไอ้หนู พี่เอง
เอาเขาเอาตะปูไปแล้ว
อยู่ข้างบนตะปู
มาพิธี
อยู่ตรงหน้าที่ใส่อ่ะ
เสียงเหมือนพี่เบเลยว่ะ <laughs> ใช่ป่าวะ
พี่เวภาคพี่เวภาค
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยมันดึงเขาอีกแล้วอะอะไรอะอยู่
ใช่เหรอเฮ้ย
ตัวนี้พี่เวภาค
ห้
รอ
องประตู
มาแล้วล็อกเฮ้ยเธอเล่นดิเขานี่บล็อกจนแบบเซแล้วเนี่ย
ใช่ อะไรอ่ะเนี่ยมันอยู่กับเขาเนี่ยอุ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
ตั้
<laughs> มันวิ่งแบบ
ง ไม่ตั้งใจเล่นเลยอ่ะบัตเตอร์
มาดิ มันเดี๋ยวเขาจุกอยู่เนี่ยดูดิดูดิดูดิเขาลงบันไดมา
พี่บล็อกจนพี่เซแล้วหนู
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ มันพยายามจะดึงเขามันดึงไม่ได้
สวดเลิฟ
ไม่เก่งพอ
ไม่เก่งพอว่ะเอาว่ะ
เออ มาดิไปขึ้นลิฟต์โชว์
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
ตกใจหมด
หายไปแล้ว
อยู่นี่แม่งบอกไหนบอกไล่อยู่เนี่ย fake news อีกแล้วเจมจะไม่เชื่อคำพูดใครแล้วเจมจะเล่นเหมือนเล่นโซโล่
เฮ้ยผมไม่เคยเฟกนะ
ไม่มันอันติไงมันอันติไง
อยู่
มันมาข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่นี่อยู่นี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 ่
ล่าสุดยาอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอวะ
พี่เบสเจม ยายอยู่แถวผีเลยเนี่ย
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่ไปดีกว่า หาเองดีกว่า
หุ่นหนึ่งอยู่ไหนอีกหุ่นหนึ่ง
เรียนไปหน้าประตู
บัตเตอร์อยู่ไหน
ข้างบนข้างบน
อยู่ข้างบน
หุ่นข้างบนอยู่ไหน
ตรงที่ รวมสวดอะ
<laughs> มาเด้ไอ้อ้วง
<laughs> เอาแม่งดิ
ไอ้อ้วงไอ้อ้วง
เฮ้ยรีบสวดดีกว่าว่ะอยากกระทืบไปตัว
ไม่อยากสวดต่อ
เฮ้ยเหี้ยโดนลุก
อ้วนว่ะ
พี่อ้วน
หุ่นอีกตัวอยู่ไหน
ไปแล้วเจอกัน
บัตเตอร์ยาอยู่ข้างบนอ่ะรู้สึก
พี่อ้วน
อยู่ข้างบนอยู่
ไม่หุ่นข้างบนมีสองตัวแหละเจอตัวเดียวไง
อ้าว
ใครอ่ะ
เฮ้ยผีมาพี่เจ๊ผีมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no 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 ครับโทษทีโทษที
โอ้ยอะไรมึงอะไร
ผมใส่กัน
ไม่ได้ไม่เทียนเฮ้ยผีมาไปก่อนไปก่อน
โอ้ย
แค้นมัน
เฮ้ยมาจริง
เฮ้ยมึงยังเอากูอีกเหรอยังเอากูอีกเหรอ
เอาเจนจีแลยาวๆอ่ะ
ตัวนี้แพ้ลงข้างล่างนะ
โอเคพี่ต้องเล่นชั้นบนเนี่ย
อยู่กับอัวทั้งปีทั้งว้ายตัดจะตายแล้ว
อันนี้จะเสร็จแล้ว
ตรวจเหรอหรืออะไร
สวด
จะตายแล้ว
90แล้ว
เดินมาเดินมาเดินมา เอายันมี2ยันเลย
เอาเจนจีลาขึ้นเลยนี่กำลังรอช่วยอยู่มันไหวไหมปะ
ตรงนั้นมีสองยันเลยนะเห็น
ไหวไหว ไม่เดี๋ยวโดดลง
แบ็คเดวิลซ่าขอบคุณ resub เดือนที่8ด้วยครับยินดีต้อนรับกลับนะครับ
เตรียมรอดแล้ว
มีผ้ายันตรงหน้าประตู99 99
รอดแล้ว
เอา
easy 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 อะไรพี่เบเดี๋ยวลูกตื่นอย่าร้องดัง
99อะไรวะน่ะเสร็จไปแล้ว
สดชื่น
พลาดอ่ะมันพลาดอ่ะ
เออไม่ทันอะดิ
มันเอาไม่ลง
แม่งเอ้ยยาไปไหนหมดวะ
ยากินไปแล้วเตรียมกินไปแล้ว
มีสมัยเหลียว
ได้ใครอยู่
skill นะ skill แล้ว skill ไปแล้วครับ
อยู่กับเจมอีกแล้ว
ผมปั๊มของให้เดี๋ยว
เอาเธอมาฉีดยาไป
ว้า
เธอมาตรวจตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้คนอื่นเลยล่ะคะ
ตรวจไป
พี่ไม่ไล่คนอื่นเลยเหรอคะ
ถูกใจอยู่คนเดียวอะดิดูจากตรง
ลิฟต์อยู่ข้างล่างนะ
ลิฟต์ข้างล่าง
โอ้โห cooldown skill แม่งหมดพอดี oh my gosh เป็นเจ็บ
ตรวจล่างอยู่สองคน เฮ้ยมาเฮ้ยดึงพลาดโอ้ my god
มันเอาเขาแน่เลยวะ
รับโทรศัพท์เฮ้ยมันวิ่งเร็วจังวะ
นี่เร็วมากเลยอ่ะดูดิดูดิดูดิ
ถ้าไล่เราไม่ตีไม่ได้เลยจะ speed
อยู่นี่อยู่นี่จ้ะอยู่นี่
เฮ้ยมันทุ่มคืนอะไรอ่ะ
มันทุบตันมันทุบตัน
อยู่กับเจมอยู่กับเจมอีกแล้ว
โมโหหิวโมโหหิว
อยู่กับเจมอีกแล้ว
รีบไป
รีบแล้วรีบแล้วไม่ได้หายใจหายคอเลยค่ะพี่
สวดต่อ
อยู่ตรงบันไดโดน
ผมสวดอีกอันหนึ่ง
หลุดแล้วหลุดแล้ว
มันจะขึ้นบันไดไปเอาอะไร
มันโดนเน็ตไง ไปนู่นแล้ว
แน่จริงก็จับให้ได้สิจ๊ะ
ชั้นบนชั้นบน
แน่จริงเอ้ยวืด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 แน่จริง
โอ้ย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 อยู่กับผมอยู่กับผม ไม่ไรแล้วมันแบบมันคุมว่ะมันคุมเครื่องว่ะ
ไอ้ยา
คุมแท่นพิธีว่ะ
เฮ้ยกูฉีดก่อนเดี๋ยวมึงค่อยมา
ใครน่ะ
ฉีดเสร็จแล้ว
เธอเหรอ เธอไม่ไปหาอ๋อเจนจิลา
มาดิครับมา
เก่าเกิน
อยู่ทั้งวัน
เราหายาก
ทุบไม่โดน พี่ทุบอะไรเหรอคะพี่
มา โมดีนะบังให้เมื่อกี้ไม่งั้นโดนนั่นน่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาเจ็บ
พี่เจนจีราเอาเรื่องวะ
ไม่กลัวหรอกพี่อ้วง
มาสิครับพี่
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
เก้ายัง
เจมไม่ได้สวดเลยว่ะโดนกระทืบอย่างเดียวเลย
หาไม่เจอเฉยเอา
เขาวืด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 
อย่าดึงพี่ขอเดี๋ยวพี่ขอ มันตาไม่ค่อยดีนี่หว่าไอหมอเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออตาโคตรถั่วเลยอะ
ตาโคตรถั่ว
ตาถั่วโว้ย มองไม่ค่อยเห็นน่ะ
อันไหนส่วนไหนกันอยู่อะ
เหลืออันล่างแล้วอันล่างอันเดียวบันไดเสร็จ
บันได99แล้วนะ
โอ้
วู้ จกโจจกโจเล่นไทย
ติดบันไดเลย
ได้ค่ะได้ค่ะหัวหน้า
ไม่เอาแล้วมัน skill ไปแล้วนะ
มียาให้
skill ไปแล้ว
โอ้ยมาหาเขาอีกแล้วตัวเอง
skill ไปแล้ว
มา มียาอยู่ข้างบนตรงกลางเอาแม่งไม่เอาแล้วเจอฮัลโหล
มันเอาปะเขาได้เลยวะ
ใครสวดเสร็จอ่ะ
มันไม่มียาจ้ะมียาข้างบนชั้น2ขึ้นมา
เชียแล้วค่ะ
เรียบร้อย ไม่ต้องแล้วเฮ้ยไม่งั้นไม่ฉีดดีกว่าเก็บยาไว้
ผีเอาไม่ลงผีเอาไม่ลง
กระเทิบ
เธอยันเยอะไอตรงฝั่งนู้นนะแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวปักยัน
อยู่ข้างบนอ่ะอยู่ข้างบน
ผมปักยันก่อน
อันนี้
กระเทิบ
อยู่กับว่าอยู่ตรงกลางกลางบนกลางบนฮุกให้โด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 นเจอซิกแซกเจอซิกแซกโอ้ยโดนแล้วแอะ
ไม่โดนเขาต่อยหมัดโดนเขาต่อยไปหนึ่งหมัด
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่นี่อยู่บนกลาง
โดน
โดนตะกี้โดนเอาน้ำสงกรานต์
มาดิ
สงกราน
เฮ้ย
เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า
แม่งไม่ได้ขยับเลยเอ้ย ขังแม่งในห้องเลย <laughs> ขังลืม
พี่ว่างพี่ว่าง
บอกอย่าทำหนูเฮ้ยฆาตกรบอกอย่าทำหนูอ่ะ เฮ้ยร้องเกิน ข้างล่างมีไม่เลียวข้างล่างมีไม่เลียวสามอัน
หนูจะต้องโดนตี
เฮ้ยล่องมาข้างล่างได้ปะผมติดสายสิญจน์ให้
เมื่อกี้เจมคิดว่าเขาฮุกโดนนะไม่โดนเฉย
ตัวนี้เลือดเยอะไม่ใช่หรอ
ใช่ตัวนี้อึดกว่า
หายไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่นี่อยู่ข้างบนอ่ะ
นี่ไงประคำ ผมได้ประคำหนึ่งที ลากลงมาดิ ไม่ถ้าลากลงมามีสายสิญจน์อยู่ข้างล่างเว้ยบันไดอ่ะ
เขาไม่ตามอ่ะเขาไม่ตามอ่ะ ไม่เขาตามแล้ว มา
มาดิมาดิ มาดิสายสิญจน์นะเนี่ย โบ๊ะ เอ้ยแตกสายสิญจน์ไปดิกับดักของพี่กับดักของพี่
แล้วเจลย่องย่องลงมา
โคตรปั่นเลยอ่ะ
เขาไล่เจล
โคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะสายสิญจน์
แรงมาก
แรงจริง ไม่ทันได้เตรียมใจเลยเมื่อกี้